เอาละค่ะ สงสัยต้องแยกคลิปเพราะว่ามันมีขั้นตอนละเอียดที่ว่าพูดมากเอาไว้อะค่ะ เดี๋ยวมันวิดีโอจะยาวไป เสร็จแล้วนะคะ กุนเชียงทอดน้ำค่ะ ก็คือเอาไปต้มก่อนแล้วก็ไปรวนน้ำมันออกเยิ้มเลยนะคะ ทานแล้วมันก็จะกรอบๆชุ่มๆนุ่มๆนิดนึง ต่างจากไมโครเวฟนะคะ เคล็ดลับดีๆมาแชร์กันค่ะ สวรู้ทันโลก Senior 5G++ พบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ หลังจากที่ว่านั่นแล้วนี่ฉันก็จะทานน้ำรางจืดเพราะไอ้นี่มันมันมาก น้ำรางจืดนี่ก็ต้มไว้แล้ว นั่นก็คือใบรางจืดอันนี้ค่ะ น้ำเหลืองๆหอมใบเตยเลยค่ะ โอเคค่ะ อีกวิธีหนึ่งนะคะ โดยการเขาเรียกว่าทอดน้ำอะค่ะ เอากุนเชียงนี่นะคะ เอาไปต้ม ต้มเสร็จแล้วก็ รวน น้ำจนว่ารวนน้ำมันนิดนึงอะค่ะ น้ำมันออก แล้วมันจะสวยเต่งตึงดึงโป๊ะเลยนะคะ เดี๋ยวมาพบขั้นตอน2วิธีกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ อันนี้นะคะ เขาบอกว่ามี เนื้อหมู 85% มันหมู 5% แต่ดูจากรูปการของจริงแล้วนี่นะคะ มันสลับกันหรือเปล่าคะ มันหมูกับเนื้อค่ะ แต่ยังไงก็ตามมันอร่อยค่ะ นี่นะคะ ดูรูปการแล้วเนี่ย 85% กับ 5% เนื้อหมู 85 มันหมู 5% ยี่ห้อนี้นี่ฉันชอบนะคะ อร่อยค่ะ ของโคราชค่ะ เอาละค่ะ อีกวิธีหนึ่งนะคะ ใช้วิธีต้มแล้วไปรวนในกระทะ อันนี้นะคะ ผลข้อแตกต่างของมันระหว่างไมโครเวฟกับอันนี้ ไมโครเวฟนี่มันจะกรอบแห้งกว่ากันหน่อยนึง แต่ถ้าเกิดคุณเอาอันนี้ไปทอดแล้วคั่วเนี่ย มันจะแบบฉ่ำๆจิ๊ดๆอะค่ะ อย่างนี้นะคะ หั่น ให้กลมดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณหั่นยาวอย่างเงี้ย เวลาคุณไปรวนในกระทะ ไอ้ตรงนี้มันจะบิดงอขึ้นมาค่ะ นี่นะคะ รอมันเดือดนิดนึงแล้วเดี๋ยวจะใส่ลงไปต้มเลยค่ะ โอเคค่ะ อังกระทะให้ร้อนนะคะ อันนี้ไม่ใช่กระทะเทฟลอนนะคะ มันถึงใช้ไอเนี้ยทัพพีเหล็กได้ อันนี้คือกระทะเหล็กนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ไฟไม่ต้องแรงนะคะ รวนๆอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวน้ำมันมันก็จะออกมา ก็เรียกอีกวิธีหนึ่งอันนี้ว่าทอดน้ำ คุณจะใส่น้ำไปตั้งแต่ทีแรกเลยก็ได้แล้วรอให้มันแห้ง แต่ว่า มันจะไหม้ มันจะเกรียม เพราะว่าไอ้หวานๆมันออกมาค่ะ โอเค ตะกี้ไฟมันแรงไป หรี่ไฟนะคะ เห็นไหมคะ ดิฉันหรี่ไฟดวงจิ๋วเลยนะคะ ก็ทวนนี้ไปเรื่อยๆ ถ้านี่มันไม่ค่อยเห็น เพราะตรงนี้มันงุมเข้าอะค่ะ อันนี้หรี่ไฟดวงจิ๋วเลยนะคะ ปรับมุมกล้องใหม่เลยค่ะ วิธีที่ดิฉันชอบที่สุดคือวิธีไมโครเวฟค่ะง่ายที่สุดเลยค่ะ แต่ว่าคุณจะเปิดนาทีหนึ่งนะคะ ทีแรกมันจะดำเลยค่ะ เพราะว่ามันอมความร้อนมากอย่างเงี้ยค่ะ รวนๆ